สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับต๋องฟอร์ดปทุมครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมเจ้า Next Gen Ford Ranger นะครับ ซึ่งรุ่นด้านหลังผมนะครับ จะเป็น Wildtrak ขับ สอง นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับผม แรงม้าของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร อย่างที่ผมแจ้งนะครับ ผมจะพาไปชมเลยว่าตัวนี้มีแต่งอะไรบ้าง ตัวนี้ผมได้แต่งเป็นตัวแนวสไตล์ออฟโรดอเมริกาเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับว่ามีแต่งอะไรบ้าง ตัวนี้นะครับผมจะได้ใส่เป็นชุด F Spider นะครับ เป็นชุด F แบบนี้เลย มาแบบนี้ตัวด้านล่างจะเป็นตัวสีเทากาไฟนะครับ จะมีแบบหูลากนะครับ สีดำตัวนี้ ตัวนี้ปกติสีแดงนะครับ ก็คือทำสีเป็นสีดำให้ลูกค้า ในส่วนของไฟ Daylight นะครับ ตัวนี้มากับชิ้นงาน F แบบนี้เลย ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวกระจังหน้านะครับ ตัวนี้เป็นตัวกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับ มาพร้อมฟอนต์ตัวนี้ทำเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือมีไฟสีสามดวงนะครับ เหมือนเดิม ในงานของสติกเกอร์นะครับ ตัวนี้ก็ได้ออกแบบใหม่ให้ลูกค้านะครับ เป็นตัวตัดตั้งแต่ฝากระโปรงนะครับ แล้วก็คาดไปถึงตัวหลังคารถนะครับ เดี๋ยวมาชมด้านข้างกันต่อเลยนะครับ ในส่วนซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อตัวนี้ก็จะเป็นซุ้มล้อ ห้าจุดห้า นิ้ว ซึ่งมาพร้อมงานนะครับ F Spider แบบนี้นะครับผม ในส่วนของล้อนะครับ พิเศษเลยตัวนี้นะครับ ผมได้ใส่เป็นล้อนะครับเลนโซ่นะครับแม็กเลนโซ่ให้ลูกค้า แม็กตัวนี้เป็นแม็กนะครับขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ออฟเซ็ตจะเป็นออฟเซ็ตบวก ยี่สิบ นะครับ ในส่วนยางนะครับ ยางเลนโซ่นะ ตัวนี้ก็คือซีรีส์ยางของเขาจะเป็น สองแปดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ก็มีหลากหลายลายให้ลูกค้าเลือกนะครับ ถ้าลูกค้าชอบในแม็กเลนโซ่หรือว่ายางเลนโซ่นะครับ แล้วก็ในส่วนสูงนะครับ ตัวนี้ได้ยก หนึ่ง นิ้วนะครับ เพื่อหลบซุ้ม เพราะว่ายางตัวนี้ยาง สองแปดห้า ตัวนี้จะไม่ต้องยก สอง นิ้วหรือ สาม นิ้วเหมือนพวกยาง สามสาม นะครับ ออฟเซ็ต สอง อ่า ออฟเซ็ตบวก ยี่สิบ นะครับ ให้มิตินะครับ พอดีกับซุ้มชุด F ที่ใส่มาแบบนี้เลยนะครับผม ต่อมานะครับ ในเรื่องของสติกเกอร์นะครับ ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะออกแบบแนวคาดด้านข้างนะครับ มิตินะครับ หรือว่าสไตล์การแต่งก็จะ match กันกับตัวฝากระโปรงหรือว่าตัวด้านข้าง อย่างนะครับที่ผมแจ้งนะครับ ก็คือถ้ารุ่น Wildtrak นะครับ พวกราวหลังคานะครับ sport bar ตัวนี้จะแต่งมาจากโรงงานเลย ในส่วนของนะครับคิ้วกันศาสตร์นะฮะตัวนี้ก็คือติดตั้งให้ลูกค้านะครับ ทุกเจ้านะครับ ตัวนี้เป็นของแท้จาก Ford เลยครับ ในส่วนของอฟิล์มนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ด้านหน้ากี่เปอร์เซ็นต์ รอบคันกี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมาชมด้านในกันบ้างครับ ในส่วนของด้านในนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ รุ่นนี้หน้าจอ สิบ นิ้วนะครับ หน้าจอตรงคนขับ แปด นิ้ว ตัวนี้จะเป็น Air Auto นะครับ มาพร้อมเบรกมือไฟฟ้า สามารถเชื่อมต่อนะครับ Android Auto Apple CarPlay ได้ ก็พรมนะครับพิเศษ ตัวนี้ลูกค้าได้เลือกเป็นพรม ห้า ดี นะครับ สังเกตว่าตัวตะเข็บนะครับ ตัวนี้จะเข้ากับตัวลายตะเข็บที่เย็บมาจากโรงงานนะครับ สครับเพจนะครับ ตัวนี้ก็มีติดตั้งเพิ่มเติมให้ลูกค้า แล้วก็ในส่วนเบาะนะครับ Wildtrak ทุกรุ่นนะครับ จะเป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็เย็บตะเข็บคำว่า Wildtrak ตรงเบาะ ในส่วนของเบาะนะครับ ทั้งคนขับนะครับ แล้วก็ผู้โดยสารด้านข้าง ตัวนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้แปด แปดทิศทางนะครับผม เดี๋ยวมาชมด้านท้ายกันต่อเลยครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ลูกค้าท่านนี้ก็ได้ใส่เป็นตัวโรลเลอร์ยิตนะครับ เป็นแบบไฟฟ้านะครับผม ตัวนี้งานของเขาจะเป็นของ Hamer นะครับ กันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตัวนี้จะมีรีโมทด้วยนะครับ รีโมทไฟฟ้านะครับ กดสามารถพับเลื่อนพับได้ เป็นงานของ Hamer แบบนี้เลย ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ อยากใส่ก็สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับ ในส่วนของกล้องมองหลังนะครับ ตัวนี้ก็คือติดมาจากโรงงานเลยนะครับ ตรงโลโก้ของคำว่า Ford ตรงนี้ อีกอย่างนะครับ ไฟถอยนะครับ ดวงที่สามนะครับ ปกติจะอยู่ตรงกระจกด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็ move มาอยู่ตรงฝาท้าย รุ่นนี้นะครับ ฝาท้ายก็จะมีตัวผ่อนแรงให้ อีกอย่างนะครับ ตัวนี้ที่ปั๊มมาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ได้ใส่ตัวเพิ่มเติมคำว่า Ranger นะครับ เป็นตัวอักษรนูนสีดำแบบนี้มาให้ลูกค้าเลย กันชนเป็นกันชนเดิมจากโรงงานนะครับ มีเซ็นเซอร์นะครับ สี่จุด ในส่วนครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายนะครับ อย่างที่แจ้งก็คือแถมให้ลูกค้าทุกคันมีแบบนี้เลย เป็นไงบ้างครับสำหรับแนวทางการแต่งนะครับ เจ้า Wildtrak ตัวนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจอย่าลืมติดต่อหาผมได้นะครับ ต๋องฟอร์ดปทุม โทร ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม แปด แปด สาม แปด นะครับ หรือจะทักไลน์ คิว อาร์ Code ที่ผมทิ้งไว้นะครับ แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ในเรื่องของราคาส่วนลดโปรโมชั่นนะครับ หรือว่าสอบถามแนวทางการแต่งนะครับ เดี๋ยวผมสามารถชี้แจงรายละเอียดให้ลูกค้าทุกท่านได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าผมจะเอาเจ้า Next Gen Ranger ตัวไหนมารีวิวให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ